ขวัญ ปี้ไปไหน
อ๋อ ปี้ถ้าอยู่หลังบ้านก้า
แต่ว่าป้อหนานมาเก็บสตางค์ก้าปอยหลวง
โอ้ ก้าปอยหลวงแหมล่ะ
โอ้ แล้วแต่ว่ามีไหนน่ะ
แต่ว่าอ้ายก็ไปส่งปี้เอียดไปหาหมอ
น้องออกหื้อก่อนละ
ออกหื้อเปิ้นแลแม่เลี้ยง
เจ้า เออ บ่ใจ้ออกหื้อบ่ได้ จะมาเอาสตางค์ก้าปอยหลวงนะ
นึกว่าอันออกหื้อแล้วก็บ่ต้องเอา
เอาก่ะว่าเงินทองกินกัน
เต้าใด
ความสัมพันธ์เหมือนเดิม
อันเหรอ
700
700 เออ ปี๋นี้แปงเลย กู้เตื้อเนาะ
เออ มันถ้าจะขึ้นจ้ะ
เออ เจ็ดก็เจ็ด เดี๋ยวสตางค์มีตี้ปี้เอียด
มีหลายอย่าง
โส โส มานี่ก่อนหมอ มานี่ก่อน
ฮ้อนปะ
มานี่
หยังลูก
อัน ตะวาเฮาไปโฮงยา
เออ อี่ปี้บ่อยู่
เออ แล้วก็ป้อหนานมาเก็บก้าปอยหลวง
ออกหื้อก่อนละ
กุ้งออกหื้อก่อน ขอสูเอาตังค์ใส้แตนกุ้งกำ
เต้าใดน่ะ
ปัน
ฮะ หยัง
ปัน
ปันก่อน
เออ
ก็ปี๋นี้อย่ามาแปงแต๊แปงว่าน่ะ
โอ้ สู ขนาดก๋วยเตี๋ยวยังขึ้นราคา
โห เอาอย่างล้ำเหลือตึงปันก่อน ก๋วยเตี๋ยวมันบ่ใจ้เถิงลูก
โอ้ ทำบุญจะไปเดือดมา มา ปัน
เอาละ เอาละ กุ้งออกหื้อละ
โอ้ แต่ว่า
เออ เอามาใส่กุ้ง
อ๋อ
แม่เลี้ยง แม่เลี้ยง
ก็มีปันนะ ว่าจะไปจ่ายก้าน้ำประปา อ่ะ ก็ โอ้ มีจัดงานปี๋นี้จะอี้ล้ำเหลือปันก่อนกะ
อ๋อ
เอาลิเกเหมือนกั๋น
เออ โอ้ มันมีหลายอย่างเนาะ
โอ้ หลายวัน
ดนตรีกะ
ลิเกละ ซอละ หนังละอะ
อ๋อ
รำวงแหมละอะ
เออ เออ จะไปตากผ้าก่อน
มันมีหลายคืน
ไปตากผ้า
อะหยังเนี่ย
ฮะ
700
700 ก็ 700 ก่ะ ก็อ้ายฮ้องปันเนี่ย กุ้งต้องเข้าใจ๋อ้าย
อะหยัง
อ้ายก็อยากจะมี งชม
อะหยัง งชม
เงินซ่อนเมีย หาคืออ้าย กุ้งเต้าใดก่อ
700
อ้ายเอาสาม อันนี้ 700 เด้อ <laughs> ห้ามบอกหื้อใผนะ
แกปะ
เอากาดปิดปากไปร้อย เอา
ปี้ก็มี
โห เอากาดปิดปากไปร้อย ห้ามบอกให้ใครฟัง แหม <laughs> อี้กับคนเฮา มันอยู่ด้วยกั๋นได้ มันต้องสามัคคีกั๋น ตั๋วต้องเข้าใจ๋ว่าปี้เอียดน่ะ มันจี้สตางค์หื้ออ้าย
โอ้ ป้อหนานมาไหนขวัญ
ฮะ ป้อหนาน
เอาเพชรก่อนป้อหนาน
หยังกั๋นนี่นี่
โอ้ ก็นั่งอู้กั๋น
ไปไหนน่ะ
ไปไหน
เขาไปเก็บตังค์ตี้ข้างนะ บ้านป้าแก้วข้างวัดนั่นก็บ่ได้แต่
อ๋อ บ่ได้
โอ้ กลับไปหลวงน่ะ
ปอยหลวงนะกะ
โอ้ ปี๋นี้ก็ยังว่าแต่ยังไม่
หนานกะ
โอ้ แม่นนะกะ
เออ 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 โอ้ เนี่ย ก็ปี๋นี้อย่ามาแปงแต๊แปงว่า อะหยังล้ำเหลือปอยหลวงปอยวัดฮะ
ก็แปงอย่างใด
โอ้ ก็แปง
ฮะ
เต้าเก่าอะหยังอย่างใหญ่ แปงใหญ่
ก็เก่าปี๋ซืนนะกะ 500 ได้
ก็ป้านหลวง
มาปานมาเปิ้นตี้ไหน ฮะ
โอ้
ก็เนี่ย เปิ้นลงรายจื่อเนี่ย
ไหน เนี่ย
ข้างเนี่ยแก้วเนี่ย 500 เดี๋ยวปิ๊กไปหั่นน่ะ
โอ้ เปิ้นยังใส่ 500 500
กุ้ง
ตายแล้วไอ้ขวัญ
500 แล้วตั๋วมาเอา 700 ก่อนนะ
โอ้ ก็ก้าน้องดำเนินก๋านลูก
ก้าดำเนินก๋าน
ก็ไอ้ขวัญนี่เอาไป 300 สตางค์เมียตั๋วเก่า ตั๋วเก่านี่กิ๋น
นี่เฮาก็ปอๆ กั๋นเนาะ กุ้ง อ้ายว่าเอาคืนมาเต๊อะ เดี๋ยวจะเกิดเรื่อง
ใผคืน
กุ้งน่ะ คืนหื้ออ้ายอะ
200
โห ก้าปิดปากตะกี้ยังฮู้ เอาคืนมา
โอ้ บ่เกี่ยวก้าปิดปาก
โห
อันนั้นมันก้าปิดปากน้อง
โห
โอ้ ซ้ายคนเดียวเนี่ยไปละ
โห กุ้ง กุ้ง
กุ้งกุ้งแกงแกงหยัง
ฮะ
ยังไง ว่ามา
อ๋อ
ฮะ อะหยังตึงปันก่อนเนี่ย
บ่ใจ้ คือข้าเข้าใจ๋ว่าเปิ้นเก็บเฮาสองคน คนละ 500 ก็ปันพอดีแล้วเนาะ ป้อหนานเนาะ
บ่ใจ้ จะได้เปิ้นเก็บหลังคาลูกป้า หลังคา 500
เออ
ป้อหนาน
หลังคาละ 500 บ่ใจ้ว่าคนละ 500
อ๋อ
สูนี่นะ แล้วบ่าเดี่ยวเนี่ย เอาหยัง
ฮะ
ฮะ เอาไปตึงปัน เอามา 500
กุ้ง กุ้ง
คืนมากะ
อันบ่าเดี่ยวนี้มันมีนี่ 400 อะอยู่
อ๋อ แล้วมันมีไหนแหม 100 นึ่ง
อยู่ตี้กุ้ง
มีตี้กุ้ง
ครับ มันมีตี้กุ้งน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็จ่ายก้าปิดปากกุ้งไปปุ้น 100
บ่าเดี่ยวนี้นะ สุมหัวกั๋นกะ ฮะ
บ่ได้สุม
สูนี่มันไว้ใจ๋บ่ได้เนาะ
เข้าใจ๋ผิด
อ๋อ คนอื่นน่ะ ยังมาเยียะอย่างอี้ แล้วตี้สูกะบ่โกงข้า อันเนี้ยเป๋นผัวแต่ได้มาโกงเมีย
บ่ได้โกง งสม.
อย่างลุง งสม. อย่างน่ะ
เงินซ่อนเมีย
ฮะ เงินซ่อนเมียกะ เงินซ่อนเมียกะ ฮะ เดี๋ยว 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 แล้วมันจะโดน ฮะ ปูตื่นไปนึ่งแหม 100 กว่าน่ะ เอ้ย นักแกเนาะ อีกุ้งนี่นะ ป้อหนานก็ได้อะ ปะตี้เจ้าอยู่อะ ยังบ่มาเก็บ เจ้าบ่อยู่แล้วมาเก็บเนี่ยหยัง นี่จะมานะ ฮู้จักหื้อพ่อง ว่ามันมาเมื่อใดเมื่อใดอะ ปะเจ้าน่ะบอกกะ
เออ บ่เป๋นไร อี้นะ จิ๊นก็บ่ได้กิ๋น หนังก็บ่ได้ฮ้อง โอ้ บ่ลุกละ